รอบที่สอง ทีมชาติไทยพบใครบ้าง วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก ครับก็ขอสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เราพบกันในส่วนของทีมชาติ ไทยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็แข่งไปแล้วนะครับรอบแรกนะครับแข่งไป สรุปคะแนนอยู่ตอนนี้อยู่ที่ลำดับที่แปดนะครับแข่งไปสี่แมตช์นะครับชนะสองแมตช์แล้วก็แพ้ไปสองแมตช์นะครับซึ่ง ในส่วนของสองแมตช์นี้นะครับที่ชนะก็ ส่งกำลังใจให้กันนะครับส่วนแมตช์แพ้เราก็ต้องหาข้อมาปรับปรุงกันนะครับทีนี้เราไปชมกันนะครับว่ารอบสองเนี่ยเราจะพบใครบ้างนะครับแล้วก็ แต่ละทีมเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับผม ครับในส่วนของรอบที่สองนะครับที่ทีมชาติไทยจะพบนะครับทีมชาติแรกก็เลยก็เป็นทีมชาติเยอรมันนะครับซึ่ง จะพบกันในวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับต่อด้วยนะครับ พบกับสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับแล้วก็สิบเจ็ดมิถุนายนพบกับเซอร์เบียและ สุดท้ายนะครับในรอบที่สองนะครับจะพบกับโครเอเชียนะครับซึ่งแต่ละทีมนะครับอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่กันบ้างเราไปดูกันนะครับสำหรับทีมแรกในรอบสองนะครับที่ทีมชาติไทยจะพบก็คือทีมชาติเยอรมันนะครับสำหรับคะแนนของเยอรมันล่าสุดตอนนี้นะครับก็จะเป็นอยู่ที่ลำดับนะครับ ที่หกนะครับในลำดับที่หกนะครับก็แข่งไปแล้วนะครับสี่ครั้งนะครับชนะ สามครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับแต้มอยู่ที่แปดแต้มนะครับซึ่งห่างกับทีมชาติไทยนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็อยู่ลำดับที่แปดนะครับมีเจ็ดแต้มนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะคุกกี้สูสีนะครับก็มีโอกาสลุ้นนะครับที่ทีมชาติไทยนะครับจะสามารถชนะทีมชาติเยอรมันได้นะครับสำหรับรอบที่สองนะครับในส่วนอีก ทีมถัดมานะครับที่ทีมชาติไทยจะพบนะครับก็เป็นในส่วนของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็ พวกเราชาวไทยก็ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยในส่วนของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่เจ็ดนะครับซึ่งก็อยู่บนนะครับอยู่ด้านบนของเราหนึ่งลำดับนะครับเราอยู่ที่ลำดับที่แปดนะครับตอนนี้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาแข่งนะครับไปแล้วสามครั้งนะครับชนะทั้งสามครั้งนะครับมีเจ็ดแต้มเท่ากับทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่า มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันและสหรัฐอเมริกานะครับที่จะมีโอกาสได้ทั้งชนะและแพ้นะครับสำหรับ สาวไทยของเราแต่เราก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้สำหรับสาวไทยของพวกเรานะครับเราไปดูในส่วนของสองทีม สุดท้ายที่จะเจอใน รอบที่สองนะครับ สองทีมสุดท้ายที่เจอรอบที่สองนะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของทีมชาติเซอร์เบียนะครับซึ่งจะพบกันในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ในส่วนของทีมชาติเซอร์เบียเนี่ยนะครับตอนนี้ตารางอยู่ที่ลำดับที่ สิบสี่ นะครับแข่งไปแล้วนะครับสามครั้งนะครับแข่งไปแล้วสามครั้งนะครับก็ เก็บได้มาอยู่ที่หนึ่งแต้มนะครับ สำหรับทีมชาติเซอร์เบียนะครับยังไงแล้วทีมชาติไทยก็ มีโอกาสนะครับที่จะชนะได้นะครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับสำหรับทีมชาติเซอร์เบียและนะครับ สุดท้ายนะครับทีมชาติไทยที่จะพบนะครับในทีมสุดท้ายในรอบที่สองก็จะเป็นทีมชาติโครเอเชียนะครับโครเอเชียนะครับซึ่งจะพบกับ ทีมชาติไทยนะครับใน รอบที่สองนะครับเป็นทีมสุดท้ายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับสถิติของทีมชาติโครเอเชียนะครับเราไปดูกันนะครับโครเอเชียตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับสี่ ครั้งนะครับแพ้ทั้งสี่ครั้งนะครับตอนนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับก็ยังไงแล้วนะครับทีมไทยก็มีโอกาสที่จะ ชนะนะครับ ในส่วนของพวกเรานะครับก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมชาติไทยนะครับซึ่งสี่ ทีมที่จะพบกับทีมชาติไทยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีในรอบที่สองมีเยอรมันมีสหรัฐอเมริกานะครับมีเซอร์เบียแล้วก็มีโครเอเชียนะครับในส่วนของพวกเราเองก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับรวมถึงอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับอัปเดตข้อมูลสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอล หญิงเนชั่นลีกนะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมขอบคุณครับ